ครับเพื่อนๆครับวันนี้มาซ่อมพัดลมนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาชมนะครับกดติดตามด้านล่าง กดไว้แล้วเวลาผมชวนลงคลิปใหม่ก็เพื่อนเห็นนะครับว่าจะได้ซ่อมกันเป็นทุกคนนะครับ ช่วงนี้นะครับกทมหรือกรุงเทพก็ สมุทรสาครนะครับเกิดอาการ โควิดนะครับโควิดระบาดเนาะเราก็เผื่อไว้นะครับเผื่อเราอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็หาพัดลมมาซ่อมกันนะครับแล้วก็ทำเป็นอาชีพได้นะครับ เพื่อนๆที่อยู่ที่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในกรุงเทพนะครับเผื่อเขาไม่ให้ทำงานหรืออยู่บ้านเฉยๆนะครับเราก็จะได้เอาพัดลมมาซ่อมกันนะครับ อาการนี้นะครับ เบอร์นี้เนาะลูกค้าแจ้งว่ากดไม่ได้ครับนี่ กดเบอร์หนึ่งได้นะครับจมลงไปแล้วครับเบอร์หนึ่งกดได้ครับ เบอร์สองครับเบอร์สองกดไม่ลงนะครับนี่กดไม่ลงเบอร์สามครับเบอร์สามกดลงนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ลองมา test ไฟดูครับก็ลองเสียบปลั๊กดูนะครับกดเบอร์ดู โอเคเบอร์หมุนปกตินะครับนี่ อ่าเบอร์สามไม่ไปนะครับ ก็สรุปนะครับเบอร์กด ไปหมุนเบอร์เดียวนะครับก็คือเบอร์หนึ่ง ถอดปลั๊กทุกครั้งที่เราซ่อมพัดลมนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะไม่ไปทำข้างบนนะครับแต่เราจะมาเน้นทำข้างล่างนะครับ เพราะว่า เป็นที่สวิตช์ปิดเปิดนะครับ ข้างบนยังดีอยู่นะครับเพราะนั้นเราก็จะถอด ข้างล่างดูก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไรแล้วก็ถอดฝาออกก่อนครับผมเสร็จแล้วเราก็เปิดออกนะครับ โอ้โห อันนี้เหมือนเขาไม่ได้ใช้งานนานนะครับเนี่ย ตัวนี้ค้างนะครับตัวที่สามค้างเนาะ ตอนแรกเราก็ต้อง ถอดสวิตช์ออกมาก่อน เพื่อนๆอย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งนะครับเวลาซ่อมพัดลมแล้วก็หาไม้นะครับหาไม้กระดานมาวาง ถ้าเกิดมี safety card ก็จะปลอดภัยนิดนึงครับแต่ถ้าไม่มี safe นะครับเราต้องใส่รองเท้าด้วยนะครับแล้วก็อย่าวางที่พื้นปูน นะครับสิ่งสำคัญถอดปลั๊กนะครับเด็กๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับเพราะว่าอันตรายนะครับ อ่าโอ้โหนี่สงสัยเขาจะ เปิดทำกับข้าวนะครับนี่มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย อืม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ ปื๊ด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 มานี่เห็นไหมครับ นี่คือความสกปรกของมันนะครับคือ ถ้ามันสกปรกขนาดนี้นะครับผมว่ายังไงมันก็พังนะครับยังไงก็เสีย เพราะว่านี่คือแถบแถบตรงนี้นะครับนี่ แถบตรงนี้ได้ดำดำหมดเลยครับดำทั้งหมดเลย กดตัวนี้กดไม่ลงนะครับนี่ สาเหตุเกิดจากนี้ขึ้นสนิมนะครับนี่ครับ สนิมมันเกาะเราไปหาโซแลกมาครับ ครับพอหาโซแลกมาได้นะครับเราก็จะทำการฉีดพ่นเข้าไป อย่าหนักในหนักมือนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นพลาสติกที่ มันซับความชื้นนะครับอาจจะทำให้ ขีดตรงนี้ด้วยนะครับ มันอ่อนได้นะครับ โอเค แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งไอ้ตัวสองมันไม่เข้านะครับมันต้องหนักๆหน่อย จ้วกเข้าไปนี่ ครับ กดครับ อ่าอย่าเพิ่งไปกดมันแรงนะครับเพราะว่ามันยังคาอยู่ดีๆนะ ติดแน่นทับเลยครับเพื่อน ครับเพื่อนครับก็หาอะไรมาซ่อมหน่อยครับตรงที่มันกดไม่ลง นี่ครับมันเป็นสนิมครับ ผมไม่รู้ว่าพัดลมตัวนี้เขาใช้ตลอดหรือเปล่ายังไงครับเพราะว่า เหมือนกับสนิมมันขึ้นเยอะเลย นี่ครับ หรือว่าเขาทิ้งไว้ยังไม่ได้ใช้ครับ ตรงนี้ตรงธาตุบานนี้เราใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดไปก่อนก็ได้ ขัดไปเลยครับผม อืมมันติดแต่เบอร์หนึ่งนะครับแสดงว่าเบอร์สามเบอร์สี่นี่มันสกปรกนะครับ แล้วก็ขัดไปเลย นี้ เวลาเวลาเรา ขัดนะครับเราเอากระดาษทรายสอดเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับ ตรงร่องมันนะครับเราก็กดเบอร์กดลงนะครับเราก็ลูด นะครับมันจะมันจะโดนทั้งทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลูดครับผม เอาสอดเข้าไปตรง ครับตรงกลางนี้ครับก็ลูด นี่ครับแค่นี้ก็ แต่เบอร์สองยังไม่เด้งนะครับเบอร์สองยังคาอยู่เดี๋ยว ลองเอาที่ง่ายก่อน นี่เช็ดให้แห้งก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโก่งนะครับมันเปียกน้ำมัน นี่ก็สนิมขึ้นเต็มเลยครับข้างบนนี่ก็เต็มเลย เอออุ้ยหนีบมือ ยังแน่นอยู่ครับตรงนี้ แล้วมันติด โอ้ไม่ได้ใช้นานแน่ๆเลยครับติดแน่นตับเลย นี่แน่ ออกแล้ว กดแรงๆครับกดแรงๆนี่ครับแล้วก็ฉีดอีกหน่อยนึงจวบเข้าไป หามีดหรือหาอะไรก็ได้ครับ ขูดเอาสนิมมันออกก่อน ครับ อืมไกลขูดออกขูดออก เสร็จแล้วเราก็กระดาษทรายนะครับ ขัดอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นการซ่อมนะครับไม่ใช่เป็นการ เปลี่ยนถ้าเปลี่ยนก็ไม่ยากครับเปลี่ยนก็ซื้อมาเปลี่ยนเลย แต่ถ้าเราซ่อมได้เราก็จะประหยัดเลยนะครับ นี่ออกแล้วนะครับสะอาดแล้ว นี่ครับลองกดดูมันจะเด้งบึ้งบึ้งไหม ปั๊บ นี่ ครับเด้งแล้วครับผม นี่เด้งทุกตัวแล้วครับ นี่ โอเค กดเด้งหมดแล้วครับผม ทีนี้ปัญหาเราก็อยู่ที่ว่า มันจะหมุนทุกตัวหรือเปล่าอายะ ถ้าหมุนทุกตัวก็ประกอบส่งลูกค้าเลยครับเพื่อนไม่ต้อง ลีลาอะไรมากเนาะ ก็ ถ้าจะเสียบปลั๊กครับเบอร์สองเราไม่ติดเรากดเบอร์สองก่อนเลยครับ ปั๊บเข้าไป ทีนี้พอกดเบอร์สองเสร็จแล้วก็จะมาเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กเลยครับ หมุนไหม อันนี้วางวางที่พื้นไม้นะครับเราก็จะมาดูที่แกนกัน มันจะหมุนหรือเปล่าปั๊บเข้าไปนี่หมุนแล้วครับผมนี่ ครับ ครับสายได้ด้วยนี่ครับ เบอร์สองเสร็จแล้วนะครับเราไปกดที่เบอร์สามถอดปลั๊กก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเรายังไม่ประกอบ กดที่เบอร์สามนะครับเบอร์สามไม่หมุนเนาะเมื่อกี้ ปึ๊บโอเคหมุนทุกตัวแล้วครับนี่สายได้ด้วย โอเคครับผมเรียบร้อยถอดปลั๊กครับแล้วก็ ทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาน้ำมันโซเล็กน้ำมันจักรก็ได้ครับหยอดเข้าไปที่แกน สักนิดนึงนะครับ ให้มันไหลเข้าไปแบบนี้ ก็จับโยก เพื่อให้สนิมนะครับที่เกาะที่แกนให้มันหลวมนะครับหลวมปื้ดหลวมปื้ดแล้ว โอเคเสร็จแล้วครับผมก็ประกอบส่งลูกค้าเลยครับแค่นี้ก็จบคลิปนะครับสำหรับแค่นี้ เดี๋ยวผมประกอบเดี๋ยวจะเทสให้ลูกค้าอีกดูอีกรอบหนึ่งนะครับกันครับเราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาเสียบปลั๊กกันนะครับ แล้วกดที่เบอร์หนึ่งก่อนเลยครับอันดับแรก ครับมันก็หมุนแล้วครับผม ก็สายได้ด้วยครับ เหมือนจะค่อยนะครับแต่นี้เขาบอกเป็นที่สวิตช์เราซ่อมที่สวิตช์อย่างเดียวก็พอนะครับ เบอร์สองครับ เบอร์สามครับ <laughs> เหมือนจะค่อยนะครับเอาแล้วงานนี้ อันนี้เราไม่รู้ว่าเขานะครับเพราะว่า เขาบอกซ่อมที่สวิตช์เราก็เลยสวิตช์อย่างเดียวครับ ก็ส่งลูกค้าเลยครับเพราะว่าเขาไม่ได้เอา ตะแกรงมาให้นะครับ ก็ เอาแค่นี้เลยพอเลยครับก็ส่งลูกค้าได้ เดี๋ยวคลิปหน้ามีไอดีจะนำฝ่ายครับอันนี้คลิปสั้นๆนะครับนำมาให้เพื่อนได้ดูกันอย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับจุมกัสสวัสดีครับ